คืนนี้ตีสามเพื่อนๆเส้นทางถ้วยที่สองของบาร์เซโลนาบาร์ซ่าเปิดบ้านรับเรียวโซซิดัดนะฮะในบอลโคปาเดลเรย์รอบแปดทีมสุดท้าย โดยรายชื่อจะเห็นว่ามีแฟรงกี้เดยองและคริสเซนเซนและก็โรนัลโด อาราโคเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ โดยแผนที่คาดการณ์คาดว่าจะเป็น สี่ สาม สาม นะครับตามนี้ แหมแนวรับก็ชุดเทพครับกาเซีย อาราโคชุนสกุนเด้ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นบันเด้นะส่วนแดนกลางก็เดยองเปดี้บุสเกตฟาติเดมเบเล่เลวานนะครับ แต่ต้องเดาใจนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นกาบีนะแล้วใช้เป็นระบบกองกลางสี่คนนะต้องมาดูเพราะว่าชาบีเขาก็เปลี่ยนแผนระหว่างเกมเนี่ยบ่อยอยู่แล้ว เดี๋ยว สี่ สี่ สอง บ้างเดี๋ยว สี่ สาม สาม บ้างเดี๋ยว สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรเงี้ยแล้วแต่รูปเกมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมครับก็สนุกสนานเฮฮาร่าเริงฮะนี่มีเล่นกันนะมีเกมจับมือเป็นวงกลมนะครับจริงๆภาพระหว่างซ้อมเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่แค่ซ้อมแท็กติกอย่างเดียวนะบางทีมันมีเกมเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยนะเหมือนอารมณ์เป็นเกมละลายพฤติกรรมกันนะผมว่าก็ดีนะ ส่วนผู้ตัดสินคืนนี้ก็คือมาซาโน่ครับเขาเป็นใครเพื่อนๆอาจจะจำได้ไหม ช่วงปลายปีที่แล้วที่เขาตัดสินในนัดที่บาร์ซ่าเจอโอซาซูน่าที่ไล่เลวานออกครับแล้วก็ไล่ปิเก้ นัดที่เป็นประเด็น แล้วเขาก็เป็นผู้ตัดสินคนแรกที่ให้ใบแดง เอ็ม เอส เอ็น ของเรานะแมสซี่โซเลสเนย์มาร์ด้วย แต่ชาบีก็ให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกกับสื่อว่าผมเนี่ยบอกลูกทีมเสมอว่าให้ลืมเรื่องผู้ตัดสินเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร จริงๆก็มีเปลี่ยนนิดนึงนะ แต่ก็อย่างว่าชาบีพูดก็เป็นทฤษฎีของการชี้นิ้วเข้าหาตัวเองนะก็คือว่าถ้าเราเล่นดีสักอย่างยิงคมสักอย่างนะยิงคมยิงนำได้ยิงได้เยอะเนี่ยผู้ตัดสินก็ไม่มีผลหรอกจริงเราเล่นให้ดีก็พอแล้วไม่ต้องมาสนใจครับแล้วก็มีข่าวครับหลังจากที่ปล่อยเดปายออกไปนะครับทำให้บาร์ซ่าเนี่ยมีสล็อตค่าเหนื่อยที่มันเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่าอาจจะเซ็นกาบีในผู้เล่นชุดใหญ่ได้นะครับซึ่งถ้ากาบีเซ็นในผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยเพื่อนๆว่าเขาจะได้เบอร์อะไรเออมันก็ต้องเบอร์นี้สิครับนี่เบอร์หกนะครับผมสืบต่อเบอร์ของชาบีและดานิเอลเวสเลย แต่ก็ต้องลุ้นครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยแล้วต่อลงทะเบียนชุดใหญ่ได้เนี่ยกาบีก็น่าจะใส่เบอร์นี้นะแล้วเพื่อนๆอยากให้กาบีใส่เบอร์อะไร <laughs> สำหรับผมก็ต้องเบอร์หกสิครับโอ้โหกาบีเบอร์หกเปเปดี้เบอร์แปดต่อนี่เฉียบจริงๆ ส่วนสกอร์วันนี้ผมว่าบาร์ซ่าเนี่ยชนะ สองศูนย์ อ้าวพอดีพอดีนะ แล้วแทนสเก้นก็เก็บ clean sheet ได้อีกโอ้โห แล้วเพื่อนๆว่าสกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะแล้วผมดูบอลด้วยเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดไปด้วยแล้วดูพูดคุยกันด้วยนะครับก็อย่ามาลืมดูบอลไปแล้วก็เปิดฟังไลฟ์ผมไปเข้าคอไปก็ได้นะจะได้มีเพื่อนดูบอลกันเนาะประมาณนั้นก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ Not เอฟ ซี ขอบคุณครับ